มาแล้วจ้า Khunlo Story รายงานตัวค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ไม่ได้ลงคลิปมาเลย เนื่องจากปัญหาของทางด้านสุขภาพ แต่ตอนนี้กลับมาแข็งแรงเป็นปกติกันแล้ว วันนี้ก็เลยนำสิ่งดีๆ trick ดีๆ มาบอก ใครที่บอกว่าปลูกมะกรูดด้วยเมล็ดมันยากเย็นแสนเข็ญ ปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นทำวิธีไหนมันก็ไม่ขึ้น มานี่เลยจ้ะเราได้ทดลองแล้ว เราได้ลองปลูกแล้ว เราจะบอกว่ารอดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ และเราก็ได้ทดลองการตัดยอดของต้นมะกรูดดูด้วยนะ มีทั้งตัดยอดและไม่ตัดยอด เราจะดูว่าถ้าเราเกิดเราไม่ตัดยอดต้นเขาจะเป็นยังไง และที่เราตัดยอดต้นเป็นยังไง แล้วตอนนี้เราก็ได้คำตอบแล้วด้วยนะ ใครอยากรู้ฝากกดไลค์กดติดตามก่อนเลย คือต้นที่ตัดยอดเขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมาด้านข้างเป็นอีกสองยอดทำให้เราได้ยอดใหม่เพิ่มขึ้นมา ส่วนต้นที่เราไม่ได้ตัดยอดเขาก็จะยาวยาวยาวสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งจะทำให้เราได้ยอดน้อย แล้วก็ทำให้เราได้ใบน้อยด้วยนั่นเอง และที่สำคัญเรามีวิธีการสังเกตด้วยนะ ว่าต้นมะกรูดต้นไหนปลูกด้วยเมล็ด และต้นไหนที่เพาะชำด้วยกิ่งหรือว่าก้าน
ต้นที่โตมากับการเพาะเมล็ดก็สังเกตง่ายๆเลย เวลาเขาโตมาเขาจะมีหนามตามรอบลำต้น
ส่วนต้นที่ทำการปักชำเขาจะไม่มีหนามตามลำต้น ส่วนใครที่ไม่อยากให้ต้นมะกรูดของเรามีหนาม ก็สามารถเอากรรไกรมาตัดหนามออกได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย วันนี้มาบอกเทคนิคการดูต้นมะกรูดแค่นี้นะ ครั้งหน้าเรามาย้ายกระถางต้นมะกรูดกัน วันนี้ไปแล้ว บาย